เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเสก มาเลย เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ช่องมุยีราฟ Mafyeru นะครับ วันนี้ก็มี อุปกรณ์ใหม่นะครับของช่องเรานะครับผมหรือว่าอุปกรณ์ของผมเองนะครับ ซึ่งเอ่อ อันนี้เนี่ยเป็น iPad นะครับ iPad Air นะครับผม สั่งมาสี Space Gray นะครับ ก็จะมา unbox ให้ดูนะครับว่า ของเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เราสังเกตด้านนอกก่อนนะครับ โอ้โห มาอย่างคือว่าบุบบิบูบี้มาเลยครับผม ตอนนี้เนี่ยก็ ตัวที่ผมสั่งก็จะเป็นเอ่อหกสิบสี่กิกนะครับผม เป็นสีเทานะ เออสี Space Gray Space Gray พูดผิด แล้วก็เราจะ มาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ วันนี้ ผมก็ได้สั่งไปเมื่อวันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ แล้วก็ โอนอะไรตอนเที่ยงคืนเลยนะครับ ตัดบัตรอะไรก็ตอนก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนของผมมากนะครับ ที่ ช่วยผมนะครับในการสั่ง ผมก็สั่งไม่เป็นนะครับ ก็ถามเพื่อนเอานะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ เรามาดูนะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ มาครับ มีรอยมีบุบอะไรก็ เยอะแยะนะครับ นี่ครับ มีสลักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับผม รอประมาณเอ่อ กี่วันนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดอันวันนี้ยี่สิบหกแล้ว วันที่ถ่ายเนี่ยยี่สิบหกครับ ก็รอประมาณห้าวันนะ แกะไงวะ เฮ้ย อ๋อ นี่ เอื้อมาแต่ iPad อย่างเดียวอะ นี่ นี่อ่าให้ดูกันชัดๆนะอ่า นี่เนี่ยก็จะ สั่งมานะครับหกสิบสี่กิกเองนะ นี่เรายกมาเลย ไอ ไอที่ที่สิงคโปร์นะ นี่ก็จะกางออกแบบนี้ แล้วก็นี้ คือแทบที่จะไม่ต้องใช้มีดกันเลยทีเดียว อ่า นี่เราก็ตั้งไว้เลยครับ มีรอยบ้างมีรอยบ้างเล็กน้อยครับก็ มานะครับ เรามาดูเอ่อ ตัวของ กล่องกันดูครับไม่มีรอยอะไร ตั้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูครับข้อมูล ได้มาแค่เอ่อ iPad นะครับผม ส่วนเอ่อ ที่ผมสั่งนี่ก็จะเป็น โปรแถมนะครับแถม AirPods นะครับแต่ AirPods ยังไม่มานะครับน่าจะตามมาทีหลังนะครับปกติเนี่ยเขาว่าเอ่อ AirPods นะจะมาก่อนแต่ว่าผมเนี่ยได้ iPad ก่อนนะครับ นี้เราก็มาดูกันเลยครับ สำหรับ ก็นี่ สลักเราจะแกะไปพร้อมๆกัน ดึง ขอดมสักทีหนึ่ง ผม มีบวมๆเล็กน้อย กล่องมัน
แกะ นี่
ตัวเครื่องเนี่ยบางมากเลยครับ ส่วนเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปิด iPad
เลยดีกว่าครับ อือหือ มันเป็นกลิ่นของความใหม่ <laughs> ก็เก็บเงินมาสักพักนะกว่าจะได้ นี่มีรอยลายนิ้วมือแล้ว วางไว้ก่อนครับ ไปดูอุปกรณ์
อันนี้นะครับเป็นสี Space Gray นะครับ นี่ผมถือมือเดียวได้ครับเพราะผมมือใหญ่นิดนึงครับ นี่อ่า ให้ดูสีกันชัดๆนะครับเผื่อใครตัดสินใจซื้อนะครับ ผมก็ที่ผมเลือกมาก็คือว่า Space Gray นะครับ มัน คือมันดุดันดีฮะเป็นผู้ชาย จะใส่ทำไมเนี่ย ทุลักทุเลนิดนึงครับ
เราเลือกหน้าจอนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม นี่เราก็มาอยู่ในหน้าจอของ iPad ของเรากันแล้ว อันนี้ก็ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ คนอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าเอ่อไอ AirPods เนี่ยมาถึงก่อนของผมเนี่ย Apple มาถึงก่อนครับเอ่อ iPad เนี่ยมาถึงก่อนนะ ส่วนของผมก็ยังไม่ได้ AirPods นะครับ ก็ คือ ผมสั่งใน โปร Back to School นะครับ
วันนี้ก็มาเปิดเอ่อ AirPods นะครับ ซึ่งตามมาอีกวันหนึ่งติดๆนะครับ <coughs> ซึ่งผมเนี่ยให้เขาได้เอ่อเขียนว่าเอ่อ give give message เนี่ย เขียนชื่อช่องผมนะครับ นี่ มุยีราฟ Mafyeru นะครับ ไปดูในตัวกล่องกันเลยดีกว่า น้ำหนักดีมากครับ นี่ฮะ เราจะไม่แกะให้ดูนะ <laughs> วันนี้เอาไปขายนะครับผม <coughs> ก็ถือว่าคุ้มมากครับสำหรับเอ่อ ไอ โปร Back to School นะครับ สรุปให้เลยนะครับว่าเอ่อ iPad เนี่ยผมสั่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ส่วน AirPods เนี่ยมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถัดมาจาก iPad อีกหนึ่งวันนะครับ สีที่ผมสั่งก็คือสี Space Gray นะครับ แต่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าสีไหนมันช้ายังไง ก็แล้วแต่นะครับผม ยังไงก็ตัดสินใจเลือกกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย